สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ ปี 4ยังไหวครับ แนะนำตัวหน่อยครับ AKA
ไม่มี เพื่อนเรียกเซต
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ ปีนี้23ครับ
อืม
23
คำถามแรก
คำถามแล้ว
ในบทสอบในแบบสอบถาม
อืม
คุณเขียนมันคือสิ่งที่ค้นพบในช่วงวัยปี 4
อืม
คุณเขียนมาว่าเหมือนจะยังไม่พบยังสับสนอยู่
อืม
มีเหตุผลไหมว่าทำไม รู้สึกว่ายังไม่พบยังสับสนอยู่ว่ามันคืออะไรอะไรอย่างนี้
แต่จะพูดไว้ก่อนแล้วกันว่า เรามีสิ่งที่เราอยากทำอยู่แล้วแหละทีนี้ก็
อืม
เราไม่ได้เริ่มสักทีนี่นั่นแล้วมันก็ทำให้เราแบบ ลืม
อืม
สิ่งนั้นไปแล้วก็ ให้ความสำคัญกับมันน้อยลงจน มาแบบรู้สึกว่าตัวเองโล่งไปเลยแบบ ไม่มีอะไรที่แบบ
อืม
อยากจะทำหรือว่าชอบ จริงๆอะไรเงี้ยถามว่ามีสิ่งที่เรามีแต่ว่า มันให้ความสำคัญลดลง
อืม
จนเราเองก็รู้สึกสับสนว่ามัน
มันใช่สิ่งที่สำคัญจริงหรือเปล่า
ใช่ประมาณนั้น
แล้วอันนี้ มาข้อที่สอง ชีวิตมหาลัยของฉันเปรียบเหมือนกลับ
อืมอันนี้กูแอคมาเลย
คุณเขียนว่าแสงสว่างที่มืดมิดไม่รู้จักตัวเองเลย
อืม อ่า
อืม
แต่มันก็เชื่อมโยงกันหมดว่านั่นแหละว่า
โอเค ก็ยังคงหาคำตอบไม่ได้ว่า
ใช่
เราจะไปทางไหนดีมันก็เลยเหมือนแสงสว่างที่มืดมิด
ใช่ ใช่เพื่อมีเหมือน เข้ามาเรียนกันด้วย เข้ามาเรียนด้วยความที่แบบ อยากทำอยากลองอยากลุยกับ
อืม
สิ่งนี้ แต่พอทำไปแล้วมัน มีหลงทางไปบ้างแล้วก็นั่นแหละความสำคัญเราให้ความสำคัญมันน้อยลง แบบเราไปแวะทำนู่นนี่อันเยอะมันก็เลย น่ะหลงทาง
ก็คือยังมีทางไปอยู่แต่แค่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีอืม
ทางไหนดีใช่
โอเคครับผมพอเข้าใจ
นี่คลิปกูจบไว้อ่ะ5 นาทีพอ รู้สึกเลย
คำถามข้อถัดไป
อืม
ชอบตัวเองเวลาที่
อืม
เห็นว่าช่วยเหลือผู้อื่น
อืม
ทำงานที่ชอบ
อืม
และมีบทสนทนากับหมู่เพื่อน
อืม
อืม
อันนี้ดี
อันนี้เริ่มที่ช่วยเหลือผู้อื่นกัน
ผมชอบที่จะแบบ เข้าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเข้าแบบ
อืม
ให้คำแนะนำทำอะไรก็ได้ช่วยเหลือผู้อื่นมันทำให้เรารู้สึก ตัวเราเองมีประโยชน์
อืม
ผมชอบ เนี่ยเข้าไปยุ่งกับคนอื่นเพื่อให้คนอื่นได้รู้แบบเอ้ยยังมีเรานะเราสามารถเป็นประโยชน์ให้ได้เราสามารถ
อืม
ช่วยคุณได้นะไม่มากก็น้อย หรืออาจจะไม่ได้เลยแต่ก็ได้อยากช่วยอยู่ใช่
ให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้ตัวคนเดียวนะยังมีเราอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ ถูกต้อง
อืม และได้ทำงานที่ตัวเองชอบ
และงานที่ตัวเองชอบเนี่ยก็ไปย้อนแย้งกับไอ้ ข้อก่อนที่บอกว่าไอ้มัน อยากลองทำอย่างนี้นั่นแต่ให้ความสำคัญลดลงใช่มันก็มีนะช่วงหนึ่งที่เราได้ทำงานที่ชอบแต่แบบ นั่นแหละมันก็ลดความสำคัญไปมันก็หายหายหายไปบ้าง
อืม
อย่างผมชอบ เรื่องไหนนะ อืม อะไรนะ
ทำงานที่ชอบมีบทสนทนากับเพื่อน
ผม มีคือผมชอบทำออกแบบกราฟิก
อ่าฮะ
แล้วก็ชอบ ทำดนตรีก็มีบ้างแต่ทีนี้ก็ พอรู้สึกทำไปแล้วมันไขว้เขวไปทางอื่นเยอะเกินมันก็เลย
อืม
ความสำคัญมันก็ลดลงแต่ถามว่าถ้ากลับไปทำก็ยังชอบไหมก็ชอบแต่คงจะไม่ได้แบบ ช่ำชองหรือว่า ปณีกับมัน เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืม
แต่ชอบยังชอบทำอยู่
คือมันอยู่ใน hobby
อืมอืม
แต่ก็ไม่ได้เอามาให้มันเป็นแบบไม่ได้อยากให้มันเป็นงานหลัก
อ่าใช่
อือฮึ บทสนทนากับหมู่เพื่อน
อืม เราจะมีกลุ่ม community ของเราอยู่ใช่ก็นั่นแหละเรา
อืม
กลุ่มเรามัน พูดคุยกันได้หลายๆเรื่องแบบ
อืม
ทั้งเรื่องชีวิตการเรียนนู่นนี่นั่น แบบหลายๆเรื่องเราสามารถที่จะแชร์เล่าสู่กันฟังได้แล้วเราก็คอย หา เรียกว่าไงแบบ เราเติมเต็มกันแล้วกันแล้วก็เรามีจุดร่วม หนึ่งที่เราสามารถ รู้อะว่าเอ้ย โอเคมึงเข้าใจกูเข้าใจมึง ใช่ เนี่ยผมชอบตอนที่เรา ได้มาคุยกันอย่างเช่นอะไรแบบนี้การทำอะไรแบบนี้อยู่ก็เช่นกัน
อืม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ถูกต้อง
อืม ผมก็ชอบนะผมชอบ ได้คุยกันแบบเพลินๆเรื่อยๆถามข้อต่อไป ไม่ชอบเวลาตัวเองที่ ผมเขียนว่าเห็นแก่ตัวไม่สนใจใครย้อนแย้ง
อืม นั่นเลย
อือฮึคือตรงตัวเลย
ตรงตัวเลย
อือฮึ
เพราะว่า ตอนที่เห็นกับตัวก็คือไม่เอาใครเลย
อือฮึ
แล้วก็ไม่ช่วยใครด้วยแบบ
อือฮึ
เอาตัวเองตัวเองอย่างเดียวแล้วก็ นั่นแหละย้อนแย้งก็ชัดอยู่แล้วว่าถ้า จะข้ออะไรแล้วจะข้อนี้นั่นเอาไปเชื่อมโยงกันยังไงก็ย้อนแย้งใช่
อืม ผมบอกไว้ก่อนว่า เขาไม่ได้เป็นบ่อย นานๆเลย ถ้าสำหรับผมนะคือผมไม่ค่อยเห็นคุณแบบ
อ๋อ
กูไม่เอาละอันเนี้ยผมไม่เห็น ถ้าที่รู้จักกันมา
อืม
แต่คนอื่นผมไม่รู้
โดนน่าจะโดนกันเยอะอยู่
โอเคอ่ะข้อต่อไปดีกว่า
ครับ
เรื่องที่ยากที่สุดในชีวิตมหาลัย คุณเขียนไว้ว่าจัดการกับตัวเองในหลายๆเรื่อง
อืม ก็หลายเรื่องจริงทั้งเรื่องเวลา
อือฮึ
จัดการแบ่งเวลาว่าแบบช่วงเวลานี้จะใช้ชีวิตยังไงแบบว่า เหมือนผมไม่ชอบชีวิตวนลูปตื่นอาบน้ำ กินข้าวออกไปเรียน
อืม
กลับห้อง นอน ตื่นกินข้าวแล้วเรียนมันลูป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 อย่างเงี้ยผมไม่ชอบผมเลยมองว่าเป็นการเรื่อง
อืม
เราไม่ได้แบ่งเวลาให้ตัวเอง ให้ได้ทำ อะไรบางอย่างที่เราอยากจะทำหรือที่ควรทำอะไร หลายเรื่องแบบไม่ใช่แค่เรื่องเวลามันมีเรื่องการเงิน เราจะสั่นมันไม่ได้เลย
อือฮึ
ทำให้แบบ ลำบาก
ผมว่าหลายคนน่าจะเจอเรื่องนี้อยู่ เพราะผมก็เจอ ชีวิตมันติดลูปเกินอะแบบว่า
เออ
มันถามว่ามันเบื่อก็เบื่อแต่มันจะออกมาจากลูปเนี่ยก็ยาก
ก็ไม่ ยากใช่
ใช่
ไม่ชอบเลยที่ ชีวิตแม่งลูปวนอยู่อย่างเงี้ยอยากออกชิบหายแต่ก็
อืม ทำไม่ได้วะติดทั้งเรื่องเรียนทั้งเรื่องอะไร
กูก็ สุดท้ายกูก็เลือกนอน
เออ
มากกว่าออกไป พบปะผู้คนหรือออกไปข้างนอกไป โดดเดี่ยวข้างนอก
อืม
นอนอยู่ห้องเดียว
ถือว่าห้องเป็นที่ safe zone ของเราคำถามข้อต่อไป เรื่องที่ชุบชูใจในชีวิตมหาวิทยาลัย
อืม
ผมตอบว่าครอบครัวแฟนเพื่อน
อืม
ครอบครัวคือคอยถามสารทุกข์สุขดิบตลอด
อืมอืม
และดูเป็นห่วง
อืม
ส่วนแฟนกับเพื่อนนั้นแหละก็มีบางช่วงเวลาดีๆด้วยกันเก็บความทรงจำในวัยนี้ด้วยกัน
อืม
เอาเรื่องเอาครอบครัวก่อน
เออ
ในวัยมหาลัยในครอบครัวมีอะไรบ้างส่วนช่วยอะไรบ้าง
พอ พอมา เรียนนานๆเข้า
อืม
ผมมันไม่ชอบกลับบ้าน แล้วก็ไม่ค่อย ได้คุยกับ ที่บ้านเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
ไม่ใช่ว่าเบื่อหรือว่า แบบ อยากห่างนะแต่ว่า นั่นแหละชีวิตกูวนลูปแล้วก็ มันก็แค่นั้นแหละจน มาคิดดีๆก็ แบบมาสังเกตช่วงหลังนี้มาสังเกตว่า ว่ะเขาดูเข้าใจเราด้วยดูเป็นห่วงเราด้วยแล้วก็
อืม
พยายามที่จะ คอยให้เราอัปเดตตลอด
อืม
ไม่ใช่เขาจู้จี้อะไรนะแต่ว่า มันก็ต้องมีบ้างที่เขาคิดถึงเราใช่อันนี้ผมเข้าใจแล้วก็
อืม ใช่
นั่นแหละผมก็นึกได้ว่าเขาไม่ได้จุกจิกแต่ว่า
เขาก็เป็นห่วงเราแหละอืม
เขาเป็นห่วงเราเพราะเราก็เป็นลูกเขาอะ
อืม
แล้วมาอยู่ตัวคนเดียวอะ
เขาก็ห่วงเราอ่ะ
เออ
เขาเลี้ยงดูเรามาตั้งกี่ปีอะ10 กว่าปีอะ
เออ นั่นแหละก็ นั่นแหละชอบที่เขาแบบ คอยหาเรื่องมาคุยกับเราได้อะไรเงี้ยถึงจะ
อืม
สุ่มสี่สุ่มห้าโทรมานู่นนั่นก็ไม่โกรธอะไรแต่ก็
เอายังเป็นห่วงเราอยู่ใช่
นั่นแหละ จุ๊บๆไม่รู้พูดอะไรครอบครัว
อะแล้วเรื่องแฟน
แฟนกับเพื่อนนี่
แฟนกับเพื่อนรวมเลยไหมโอเคครับ
ไว้ในหมวดเดียวกันเลยเพราะว่า อย่างที่บอกว่ามี ช่วงเวลาที่ดีด้วยกันเราได้ทำ
อืม
อะไรหลายๆอย่างด้วยกัน ใช่แบ่งปันกันเยอะ
อืม
ใช่
ช่วงเวลาต่าง
ใช่ครับ ประมาณนั้น
ๆความทรงจำวัยรุ่น นะครับข้อถัดไป สิ่งที่อยากจะลองทำหรือเลิกทำ ผมเขียนมาว่าลองทำเนี่ยผมว่าอันนี้จะลองทำเขียนบทกำกับหนังเขียนหนังสือ
อือฮึ อืม อืม
แต่ล้มเลิกความคิดนั้นไปหมดแล้ว
อืม
อะไรที่ชอบทำก็เลิกทำไปแล้วออกแบบใดๆอือฮึ
อืม ใช่ ที่ว่าไปเลยตรงตัวเลยทุกอันเลย
ตรงตัวเลย
คือ เราอยากเขียนบทเราอยากกำกับหนังเราอยาก
อือฮึ
เขียนหนังสือใช่เพราะเราชอบเราชอบอ่านหนังสือด้วยแล้วเราก็
เขียนหนังสืออ่า
ชอบการเล่าเรื่องชอบการ กูคิดว่ากูแต่งเรื่องได้เลย แบบทำให้คนแบบ สนใจเรื่องของกูได้เขาแบบ
อือฮึ
เออ ก็เลยเออ อยาก อยากชักจูงคน ด้วย
เรื่องที่เราแต่งอือฮึ
ด้วยตัวหนังสือใช่ แต่นั่นแหละอย่างที่บอกไปว่า ล้มเลิกความคิดไปหมดแล้วเพราะว่า กูเจออะไรมาไม่รู้เยอะแยะไปหมดจนมันไขว้เขวจนไอ้ มัน
โอเค
แต่จะใช้คำว่าล้มเลิกก็ไม่เชิงอะแต่เหมือนว่า
แต่คุณก็ยังได้ทำอยู่
เออเหมือนว่าพักไว้ก่อน
อ่าฮะ
แต่ไม่ได้ไปกับมันขนาดนั้นแค่ขอแค่พักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมีกำลังใจเดี๋ยวมีไฟมาก็
อืม
ค่อยมานี่เองเออไม่ได้ล้มเลิกหรอก
แต่ในมุมผมคือคุณก็ทำมาแล้วแหละแต่แค่มันยังไม่เสร็จ
อืม
อืมใช่แค่มันยังไม่ถึงขั้นตอนที่มัน success แต่มันอยู่ใน process
อ่าใช่
อ่าประมาณนั้น
ซึ่ง process กูทิ้งยาวเลย ทำปุ๊บ
ไว้แล้วก็หาเอาไปก่อนพักก่อน
ไปเลย เออ หนักเกิน
แล้วค่อยมาต่อ ชีวิตมหาลัยเราเจออะไรเยอะเกินว่ะ แล้วก็ พวกออกแบบคุณก็เพาะพูดไปแหละใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อืม
อย่างที่ได้แล้วมาเลย
ที่อะไร graphic design อ่าอันนี้ก็ข้อต่อไป เรื่องที่กลัวที่สุด ในชีวิตมหาลัย
อืม
คือระหว่างเรียนกลัวเรียนไม่จบแต่ตอนจะจบกลัวไม่รู้จักตัวเอง
อืม
และเอาตัวไม่รอด โคตรเซ็ง
โคตรเซ็งใช่
อืม
ใช่ตอนเนี้ยกูเรียนไม่จบ
อือหือ
เพราะ ทำโปรเจกต์ตัวเองมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าจะรอด
อ้อ อ่าฮะ
ถามว่าจบไหมอาจจะจบแต่จบเร็วจบช้าเนี่ยคือกังวลเรื่องนี้แหละเพราะว่า
อืม
พอคิดว่าตัวเองจะจบแล้วก็อยากจะแบบ กูเสร็จแล้วกูไปแล้วไม่ยุ่งแล้วกับ
อืม
ที่นี่
อืม
หนีไปเลย แต่มันก็ต้องมากังวลว่า จะผ่านเพราะว่าถ้าไม่ผ่านกูต้องอยู่อีก
อ
อะไรเงี้ยก็เลยกลัวกลัวอย่างนั้นไป
ืม
แล้ว มันก็ นั่นแหละ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วหมายถึงว่า ถ้าณปัจจุบันเนี่ยก็กลัวแค่เรื่องไม่จบนี่แหละ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อย เหมือนจะไม่มี เรื่องที่แบบกลัวหรือกังวลอะไร
อืม อาจจะเพราะว่า มันเป็นภาคบังคับที่เราต้องทำไองานนี้ด้วย
อืม ใช่ใช่
แล้วมันไองานเนี้ยมันก็ตัดสินว่าจบไม่จบ
ตัดสินทุกอย่างใช่
อันเดียวด้วย ผมเข้าใจ
อ่า
ครับ
อะไร
เอาข้อเดิมหรือว่า
จบกูไม่
กลัวจะไม่รู้จักตัวเองอ่า
อืม นั่นแหละ ตอนนี้ก็กลัวเรียนไม่จบแต่ พอสมมติจบไปก็กลัวไม่จบเพราะว่าเห็นบอกว่าตอนนี้ตัวเองก็รู้สึกว่าหลงทางอยู่ยัง
อือฮึ
หาลู่หาทางให้ตัวเองไม่ได้
อืม
มันก็เลย กลัวว่าอนาคตกู
จะไปทางไหนดี
ใช่กว่าจะไม่มีอะไรทำกว่าจะต้องนอนอยู่บ้านเฉยๆ ซึ่งไม่ชอบอย่างนั้น มันก็เลย เซ็งในชีวิตตัวเอง
อือฮึ โอเคครับ <coughs> คำถามข้อถัดไป สิ่งที่อยากขอบคุณที่สุดในชีวิตมหาลัย ขอบคุณคุณตอบว่าเหมือนจะยังไม่พบไม่รู้ว่าสับสนอยู่ สิ่งที่อยากขอบคุณที่สุด ในชีวิตมหาลัย อืม ที่อาจจะมีหลายเรื่องเกินไปที่จนเลือกมาไม่ถูก
เพื่อนแล้วกัน
อือฮึ
ตอนเขียนอาจจะยัง คิดไม่ออก
อืม
แต่ถ้าง่ายๆง่ายๆตอนนี้คงเป็นเพื่อนแหละเพราะว่า ทุกช่วงเวลาต้องใช้คำว่าทุกช่วงเลยเพราะมีเพื่อนตลอดอยู่กับเพื่อนตลอดคอย มีปัญหาอะไรก็นั่นแหละเราคุย เราปรึกษาเพื่อนเราให้เพื่อนช่วยตลอด แล้วก็ นะก็แบกกันมาช่วยๆกันแบกมาก็ ผ่านมาด้วยกันได้จนถึงปัจจุบันนี้ก็ ขอบคุณมาก
เช่นกันครับข้อสุดท้าย
อืม
สิ่งที่อยากจะบอกกับใครสักคนคุณพิมพ์มาว่าขอบคุณครับเจอกันครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ใช่เพราะ อันนี้เป็นคำพูดติดปากตอนเข้ามาเรียนใหม่ๆเวลา
อืม อืม
เพื่อนไปรับไปส่ง ใช่แบบเราก็จะมีคำนี้พูดติดปากตลอด
อ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้พูดแล้ว
ืม
เพราะว่าเจอพูดแต่ทีก็ล่าสุดก็เจอกันครับ
ครับ
พูดยาวไม่ได้แล้วเหี้ย
อืม
อยากกลับห้องอยากนอนใช่เนี่ยก็เนี่ยแหละเป็นคำพูดที่
เฮ้ย
สำหรับผมมัน เรียบง่ายมันใช้ง่ายแล้วเราก็เวลาเราพูดเราก็พูดเนี่ยเซตเนี้ยเลย
อืม
เพราะเรารู้สึกขอบคุณแล้วก็ เจอกันสวัสดีขอบคุณมันเป็นเหมือนแบบ
ก็คือคำง่ายๆที่ พูดให้กันได้อ่ะ
ใช่
อืม ขอบคุณเจอกันครับ มันอาจจะดูเป็นเรื่องแบบปกติแต่ผมว่ามัน
อืม
สำหรับบางคนมันเป็นเรื่องที่สำคัญ แบบว่าสำหรับผมเนี่ย
อือ
ผม ได้อะไรสักอย่างมาจากใครบางคนผมก็จะพูดติดตลอดเลยว่าขอบคุณครับ หรือได้น้ำแบบตอนไปกองถ่ายเงี้ยผมได้น้ำพอลงน้ำให้เขาขอบคุณครับ
อืม
ยี่เสร็จก็ขอบคุณครับอะไรเงี้ย เพราะว่า
แก๊งเราพูดติดปากชอบพูดเพราะติดปากกัน
เออ <laughs> ชอบห้อยท้าย
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอะไรเงี้ย
แก๊งพูดเพราะเป็น
เพราะว่าผมว่า
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เราขอบคุณเขาอย่างน้อย บางทีบางคนอาจจะไม่ได้ใส่ใจอะไรแต่บางสำหรับบางคนอ่ะผมว่าเขา
อืม
มันทำให้เขา made my day เขาได้อ่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นคำที่ นั่นแหละใครมาส่งทีไรก็พูดคำนี้ใส่ตลอด
อืม
<laughs> พูดจนแม่งแซวพูดจน มันพูดสวนกลับมาแบบพูดดักกูแล้ว
อ้าว และข้อสุดท้าย มีอยากฝากบอกอะไรกับ
อ๋อ
ตัวเองในอนาคตวัยทำงานไหมครับในแบบ4 ปี5 ปีอย่างนี้ เผื่อแบบว่าย้อนกลับมาดูแล้ว สารทุกข์สุขดิบเป็นไงบ้างอะไรอย่างนี้
ยิบ ผมรู้สึกไม่อยากบอกเพราะว่ามัน
อือฮึ
เรียกว่าไงวะ พอบอกไปแล้วมันเหมือนแบบ เราไม่จริงใจต่อตัวเอง
อือฮึ
ผมเลย ไม่ชอบแบบได้รับคำชมไม่ชอบได้
อืม
เรียกไงวะ คำปลอบโยนหรือคำ อะไรแบบเนี้ยไอ้เหี้ยกูคิดคำไม่ออกแต่นั่นแหละ พอสมมติถ้าบอกไปใช่ไหมมันก็ ถ้าตัวกูในเราเข้ามาดูมันก็จะรู้ตัวเองว่าแบบ กูเนี่ยหลอกมึง
อืม อือฮึ
ซึ่งกูเองตอนเนี้ยกูก็ไม่รู้ว่ามึงในอนาคตอ่ะจะแบบ ได้ดีหรือแย่ไปกว่านี้หรือว่า ยังเหมือนเดิม
อือฮึ
อยู่ ก็เลยรู้สึกไม่อยากบอกอะไร กลัวมึงอ่ะ จะผิดหวัง เพราะรู้จักตัวเองดี
อือฮึ
ก็เลยไม่บอกดีกว่า หวังว่ามึงจะเข้าใจนะครับถ้ามึงดีขึ้นหรืออะไรเนี่ยหวังว่ามึงจะเข้าใจที่กูไม่บอกเพราะมึงน่าจะรู้ตัวเองดีว่ามึงเป็นคนยังไง ใช่
ได้
ผมครับ
ผมครับ
เซต ปีนี้23ยังไหว
เอาครับ
บ๊ายบาย